สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
กิจกรรมการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์
Science Show
สัปดาห์วิชาการครั้งที่ 16
และงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ 4 คณะสหวิทยาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น
โรงเรียนชลราษฎรอำรุง จังหวัดชลบุรี ส่งเข้าประกวด CRU 124 โบตันสรวิชญ์ อ่วมมงคล
CRU 125 ไมมินณัฐฐินันท์จันทรา
CRU 126 ขวัญพิมพกา พิเชฐจินดากุล
CRU 127 ภาณุพงศ์ เฉิ่งตะครอง บรีม
และ Miss Sci Show ประจำปีนี้ ได้แก่
เฮ้ยทำยังไงดีเนี่ย
นั่นดิ ถ้าไฟดับก็ประกาศผลต่อไม่ได้ดิ
แล้วท่านผู้ชมที่รออยู่ล่ะ
แต่ว่าเราไม่มีอุปกรณ์แล้วอะดิ
เออทุกๆคนใจเย็นก่อนนะคะ มามองว่าวิทยาศาสตร์ช่วยพวกเราได้นะ
หาวิทยาศาสตร์ช่วยเราได้
ใช่แล้วมามองว่าเรามาทำสารเรืองแสงกันไหม น่าจะพอแก้ไขกันได้อยู่นะ
เราจะทำยังไงอะคะ
งั้นเรามาเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงนะคะ รอแป๊บนึงนะ
2,000 years later.
อ่ะเสร็จแล้วบีมกับขวานมาเทได้เลย อันนี้เทรวมกันแล้วเขย่าเขย่านะ แล้วเรามาดูกันเถอะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
จะเทแล้วนะหนึ่
หนึ่งสองสาม
ว้าว เป็นไปได้ไงเนี่ย
จริง ๆ มัน so impossible มากเลยนะ
อ๋อ ก็เป็นเพราะว่า chemiluminescence ไงล่ะ
หา chemiluminescence
ใช่แล้วก็ในขวดเนี้ยมีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ส่วนขวดเนี้ยมีฟีนิลออกซาเลตเอสเตอร์กับสารให้สี เมื่อเรานำสองขวดมาเทรวมกันก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาลูมินอลดังสมการนี้ค่ะ เมื่อฟีนิลออกซาเลตเอสเตอร์ผสมรวมกับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาลูมินอลขึ้นทำให้เกิดพลังงานนิดหน่อย และก็ไม่ให้ความร้อนค่ะ
และได้ผลิตภัณฑ์คือไตรอะมิดอฟทาเลตและแสงซึ่งทำให้เกิดสารเรืองแสงนี้ขึ้นมาค่ะ
และปฏิกิริยาเคมีลูมิเนสเซนต์ที่เราพบได้ในชีวิตประจำวันทั่วไปก็คือ ปรากฏการณ์แพลงก์ตอนเรืองแสงนั่นเอง
เคมีลูมิเนสเซนส์สามารถใช้ในด้านนิติวิทยาศาสตร์ในการตามหาคนร้ายได้
และยังสามารถใช้ในการเดินป่าและในที่มืดได้อีกด้วย
อ้าว ถ้ารู้อย่างนี้เราก็สามารถถ่ายต่อได้แล้วสิ
อืม แต่ว่าเรายังไม่ได้นะ เพราะว่าเรารู้สึกมันยังขาดอะไรอยู่อะ
อืม แต่ว่าเรายังไม่ได้นะ เพราะว่าเรารู้สึกมันยังขาดอะไรอยู่อะ
ขาดอะไรเหรอ
เราว่าถ้ามีควันสักหน่อยก็น่าจะดีนะ แต่ว่าอุปกรณ์มันพังไปหมดแล้วอะดิ
อืม จริงสิทำไงอ่ะ
เรามีทางแก้นะ
ฮะ
จะทำยังไง อ่ะแล้วโฟโต้จะทำยังไงอ่ะ
เรามาจาก CRU ฮะ CRU CRU สอนว่าให้เรานั้นเทไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ลงไปในขวด หลังจากนั้นนำด่างที่ทิมที่เตรียมไว้ลงไปในทิชชู่ และหลังจากนั้นพับทิชชู่ให้ปิดสนิท แล้วเราจะนำทิชชู่นี้ลงไปในสารไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ก็ให้คุกกี้ทำงานกัน อ้าวคุณบีมมาลองใส่ดู
โอเค ใส่ลงไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
จะหย่อนแล้วนะหนึ่งสองสามโอ้โห สุดยอดไปเลย
นั่นสิ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ทำได้ยังไงอ่ะ
นี่คือสมการนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าเรานำไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ผสมกับด่างทับทิมจะเกิดปฏิกิริยาคายความร้อน
หาปฏิกิริยาคายความร้อน
และด่างทับทิมเป็นตัวที่ oxidizer ที่แรงมากเลยนะครับ
แล้วมันจะไป oxidize กับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ทำให้แยกมาเป็นออกซิเจน
น้ำส้มที่เราเห็นอยู่นะคะก็คือไอน้ำและออกซิเจนรวมกัน
ว้าว วิทยาศาสตร์นี่เจ๋งสุดยอดไปเลย
ใช่
ใช่
เจ๋งมาก ๆ เลยแหละ
อย่างนี้เราก็ถ่ายต่อได้แล้วนะสิ
ใช่แล้ว เอ้า
ไฟเปิดแล้วนี่
เอา
เอ้า
เราจะทำทำไมเนี่ยตายแล้ว
เราทำมาคืออะไร
ตายแล้ว
เรายังมีควัน
เอ
เอ้ย
แล้วเราก็ประกาศกันต่อ
ต่อแล้ว
และ Miss Sci Show ประจำปีนี้ได้แก่ CRU 127บีมภาณุพงศ์ เฉิ่งตะครอง ก็ขอเชิญ Miss Sci Show ประจำปีนี้กล่าวอะไรกับผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ก็สำหรับบีมนะคะบีมมีสารเคมีบีมมีความรู้บีมมีมงกุฎเพราะฉะนั้นจะมาเป็นชายโชว์เหมือนกันไม่ได้ ขอบคุณค่ะ